ซอฟต์แวร์ที่มันเขียนโดยทีมที่เชี่ยวชาญประสบการณ์ยาวนานมาเนี่ยมันต้องแข็งอยู่แล้ว แต่ว่าไอตัว web app เนี่ยใครเขียนนะอาจจะเป็นเด็กจบใหม่ก็ได้ใครเขียนเว็บเราเรายังไม่รู้เลยบางทีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือเป็นช่องทาง weakness ที่เขาเล่นกัน ถ้ากูจบใหม่มาเนี่ยเอาความรู้ในมหาลัยมาเขียนหรือซื้อหนังสืออ่านตามร้านเซียดบุ๊กนายอินอะไรทั้งหลายเนี่ยเอามาอ่านและเขียนเนี่ยถูกแฮกอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ web hacking นะเรามาเริ่มที่สไลด์นี้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะของทุกการโจมตีเกิดขึ้นที่ web interface อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ infra แล้วก็เป็นการโจมตีจากข้างนอกเนี่ยนะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นข้อมูลปี สองพันสิบ ผมคิดว่ายุคนี้มันอาจจะขึ้นมาอีกนะหรือจะมีส่วนของ mobile app เนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วย คือเทรนด์มันมาทางนี้อยู่แล้ว ก่อนปี สองพันสิบ เนี่ยเราพยายามแฮกกันที่ infra แฮกกันที่ service แฮกกันที่แบบ เอฟ ที พี server แฮกกันที่ Secure Shell Server Config ไม่ดีมีช่องโหว่อย่างเช่นในหนัง The Matrix นะโปรแกรม Open Secure Shell มันผมจำไม่ได้ว่าเขาใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหนนะ แต่เป็น service ตัวนี้ Secure Shell มีช่องโหว่ใช้ Public Exploit โค้ดโจมตีที่เขาเผยแพร่กันแฮกเข้าไปได้ ในยุคนี้ไอ้ช่องโหว่ที่เป็นในระดับ Service System เนี่ยมันเริ่มหายากแล้ว หายากคือมันเหลือไม่กี่เจ้าไง ถ้าพูดถึงเว็บเซิร์ฟเวอร์คุณใช้อยู่กี่ยี่ห้อ Apache Nginx แถวๆเนี้ยใช่ไหมแค่สองอันนี้ก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแน่นอน มันมีไม่กี่เจ้า Apache เนี่ยมันก็อยู่มายาวนานแล้วช่องโหว่ที่เจอมันก็ถูกได้รับการแก้ไขมาเรื่อยๆ Nginx ก็เหมือนกัน มันเริ่มแข็งแล้ว เพราะฉะนั้นเทรนด์มันก็เปลี่ยนมาหลังๆเนี่ยไม่ค่อยสนใจที่ แต่ก็สนใจอยู่เหมือนกัน แต่มันเจอได้น้อย เพราะฉะนั้นหลังๆที่มันสำเร็จจริงๆเนี่ยอยู่ที่แอปพลิเคชันที่องค์กรนั้นเขียน เพราะว่าอะไร Apache Nginx ใครเขียน ก็ต้องเป็น Apache Dev ใช่ไหม Nginx Dev เก่งไหมเออก็น่าจะเก่งนะ ถ้าเทียบกับคนเขียนเว็บให้องค์กรเราใครเก่งกว่านะใช่ไหมเป็นต้น เพราะนั้นแน่นอนซอฟต์แวร์ที่มันเขียนโดยทีมที่เชี่ยวชาญประสบการณ์ยาวนานมาเนี่ยมันต้องแข็งอยู่แล้ว แต่ว่าไอตัว web app เนี่ยใครเขียนนะอาจจะเป็นเด็กจบใหม่ก็ได้ใครเขียนเว็บเราเรายังไม่รู้เลยบางทีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือเป็นช่องทาง weakness ที่เขาเล่นกัน ถ้ากูจบใหม่มาเนี่ยเอาความรู้ในมหาลัยมาเขียนหรือซื้อหนังสืออ่านตามร้านเซียดบุ๊กนายอินอะไรทั้งหลายเนี่ยเอามาอ่านและเขียนเนี่ยถูกแฮกอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันจากรูปนี้ก็คือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ web application แฮกผ่าน web app สิบสี่เปอร์เซ็นต์ infra นะข้อมูลจาก ยู เค Security Breach Investigation Report นะปี สองพันสิบ โอเค เรามาดูภาพกันหน่อย Network Topology ปกติ มันแบ่งออกเป็น สาม โซน เอาง่ายๆนะ คุณก็มีโซนที่เป็นโซนที่เรียกว่า Public นะ ก็คือโซนอินเทอร์เน็ตอะอันนี้เรา control อะไรไม่ได้หรอกนะ มันก็อินเทอร์เน็ตแฮกเกอร์ก็ผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามา เข้ามาถึงตรงหน้าบ้านเราตรงไหน firewall โซนแรกเลยที่ interface กับ Public ผ่าน firewall ตัวที่หนึ่งเข้ามา อันเนี้ยเขาเรียกว่าโซน ดี เอ็ม ซี ถ้าเป็นถ้าเป็นศัพท์ทหารนะโซนปลอดทหารอะไรอะเชิงๆเนี้ยนะฮะจำไม่ค่อยได้ ก็คือเป็นโซนที่จะเข้าถึงได้ทั้งข้างนอกและข้างใน ข้างในก็คือ internal network อันแดงๆเนี่ยนะข้างในเข้าถึงอันนี้ได้ ข้างนอก แต่ว่าไอตัว attacker เนี่ยเข้าจาก public เข้ามาเนี่ยเข้ามาถึง ดี เอ็ม ซี ได้ แต่ว่าเขาจะเข้ามาถึง internal network ไม่ได้นะ อันนี้ topology ปกติที่ควรจะเป็นนะเป็นแบบนี้แหละ มันมีอยู่ สาม โซนนะอืมถ้าเกิดองค์กรเรามีการให้บริการเว็บเซิร์ฟเวอร์เมลเซิร์ฟเวอร์ เอฟ ที พี เซิร์ฟเวอร์อะไรก็ตามแต่เนี่ยอยู่ในโซน ดี เอ็ม ซี คือคนจากอินเทอร์เน็ตข้างนอก connect เข้ามาได้ใช่ไหมแต่ว่าคนจากข้างนอกเนี่ยจะ connect เข้าไป network ภายในเนี่ยเข้าไปที่file share หรือว่า เอ ดี เนี่ยไม่ได้นะ ถ้ามันได้เนี่ยคือควรคูคือคุณ config ไม่ถูกแล้วนะฮะมันควรจะไม่ได้นะ ทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ช่องทางที่เขาจะแฮกเข้ามาจำลองเคสคลาสสิกเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ทำแบบนี้แหละ ไอ้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่แฮกเว็บเนี่ยตาม step นี้เลยนะหนึ่งเลยมีกี่เว็บ ก็หาสักเว็บหนึ่งมีช่องโหว่แล้วก็แฮกเข้าไป สมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าสมมติ in case ที่เป็นที่มันเป็น success case เนาะแฮกเกอร์เข้ามาปุ๊บมีเว็บเซิร์ฟเวอร์อยู่เว็บหนึ่งแล้วก็เป็นเว็บที่มีช่องโหว่นะเขาสามารถได้เอาโค้ดเขาเข้าไปรันที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์อันนี้ได้เอาโค้ดเข้าไปรันที่เครื่องนี้ได้พอเอาโค้ดเข้าไปรันที่เครื่องนี้ได้ปุ๊บเครื่องนี้ถูก control แล้วโดยแฮกเกอร์ได้แล้วใช่ไหมพอเขาเอาโค้ดเข้าไปรันได้เนี่ยก็ remote remote connection อะไรก็ไป control ได้ อันนี้เราพูดในภาพใหญ่ก่อน เดี๋ยว detail เทคนิคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงลึกเลยแหละ เดี๋ยวอันนี้เอาภาพใหญ่เข้าใจก่อน เดี๋ยวเราจะงงในตอนลง detail นะมีช่องโหว่เอาโค้ดไปรันได้แล้วทำยังไงต่อเซิร์ฟเวอร์ที่ต่อมาจะโดนแฮกเลยคืออะไรฮะ Database Server อันนี้ยังไม่ต้องไปลงลึกนะ MongoDB NoSQL เอส คิว แอล อะไรยังไม่ต้องไปลงลึก เอาแค่ว่ามันคือไอตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลอ่ะมันจะอยู่ใกล้ๆกับแอปพลิเคชันแน่นอน เพราะแอปพลิเคชันเนี่ยมันต้องไปดึงข้อมูลบางอย่างมาแสดงใช่ไหมหรือก็ต้องเอาข้อมูลบางอย่างส่งไปเก็บที่ Data Server Database Server อะไรก็แล้วแต่ภาพใหญ่ประมาณนี้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคุณจะใช้สมมติว่าเป็นเอาแบบเคสได้ง่ายเลย เอส คิว แอล Database ทั่วไป ไอ้ฝั่งแอปพลิเคชันเนี่ยมันต้องเก็บอะไร เรียกว่า connection string connection string คืออะไร ก็คือ username password ที่ติดต่อกับ database เนี่ยมันต้องถูกเก็บอยู่บนเว็บเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมงั้นเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะคุยกับ database ได้ยังไง มันจะไปเอาข้อมูลออกมาได้ยังไงใช่ไหมถ้าเป็น พี เอช พี คุณถ้าคุณเคยเขียนคุณก็จะรู้ถ้าเป็น เอ เอส พี ในไฟล์ web dot config มันก็จะต้องมี username password ของ database เก็บอยู่ที่ตัวแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเว็บถูกแฮ็กเว็บเซิร์ฟเวอร์ถูกแฮ็ก database server ไปก่อนเลย เขาขโมยข้อมูลอยู่แล้วนะเขาอยากจะรู้แล้วว่า database server ของเรามีอะไร เราสามารถที่จะลด impact ได้ นะยังไงในการ config เขาเรียกว่าการ hardening database server เรา hardening ยังไงนะ เช่นเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้เว็บแอปคุยกับ database server เนี่ย ด้วยสิทธิ์อะไร ถ้าเกิดเราตั้งสิทธิ์ root เลยถ้าเป็น เอ็ม เอส เอส คิว แอล เนี่ยนะเราตั้งสิทธิ์ เอส เอ เนี่ยถ้า hacker แฮกได้ เขาได้ username password ของ เอส เอ เขาอ่าน database ได้ทั้งหมดนะ เพราะมันเป็นสิทธิ์สูงสุดใน เอส เอ หรือถ้าเป็นสิทธิ์ root ของ MySQL ก็อ่านได้ทั้งหมด สมมุติว่าไอเว็บคุณเนี่ยมีอยู่ร้อยเว็บเว็บแม่งมีเว็บเดียวเลยที่มีช่องโหว่แค่เว็บเดียวถูกแฮกใน database server เนี่ยที่เก็บ ที่เก็บข้อมูลของเว็บร้อยเว็บเนี่ยถูกอ่านได้หมดเลยนะ ถ้าคุณใช้สิทธิ์ root หรือว่าสิทธิ์ เอส เอ กับทุกเว็บอะเพราะฉะนั้นเราลดความเสี่ยงหรือลดความเสียหายตรงนี้ได้โดยการ create user ให้สิทธิ์ที่เหมาะสมในแต่ละแอปถือว่าเว็บ พี อาร์ เว็บที่ หนึ่ง คุณก็ create user พี อาร์ ให้เว็บนี้ เห็นเฉพาะ database ของของเว็บนี้ ไม่ควรจะต้องให้สิทธิ์ user ของเว็บนี้ไปเห็น database ของคนอื่นใช่ไหมอันเนี้ยเราจะคิดว่าไม่ไม่สำคัญนะ อันนี้สำคัญ คนมักมองข้าม เพราะเราอยากสะดวกสบายไง เราก็เอ้ยสิทธิ์ root ไปเลย ไม่เคยมีปัญหา เอ ไปเลย ไม่เคยมีปัญหาเรื่องสิทธิ์ แต่เมื่อไหร่ที่เคลียร์ปัญหาปุ๊บ มันต้องมี error มันต้องมีเรื่องสิทธิ์เรื่องการอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากจะมีประสบการณ์นั้น เราก็เลยทำอย่างนี้ มันก็เลยเป็นแฮกเกอร์ก็เลยชอบเลยเหมือนกันที่ทำอย่างนี้ เพราะนะนี่เป็นเป็นไอเดีย อันเนี้ยเราพูดถึงเรื่องของ web hacking นะ แต่ผมจะแตะเรื่องของ security ไปด้วยเรื่อยๆ หลายๆ ในหลายประเด็น เพื่อให้เราได้เอาไปปรับใช้กับองค์กรเราอะนะ ให้มันปลอดภัยขึ้น เราต้องการที่จะเผยแผ่ความรู้ตรงนี้อยู่แล้ว ไปต่อนะ Database Server ไปเลยนะ ถูกยึดก่อนเลย ถ้าใช้สิทธิ์ root หรือ A จบเลย ซึ่งเป้าหมายต่อไปคืออะไรฮะ file server file server ที่เก็บข้อมูลลับจริงๆขององค์กรเนี่ย ที่ไม่แม้แต่จะอยู่ในโซน ดี เอ็ม ซี เนี่ยแฮกเกอร์อยากได้ แล้วทำยังไงอะแฮกเกอร์มันเชื่อมต่อเข้ามาที่ file server ไม่ได้นี่ใช่ไหมมันต้องผ่าน iWall สองตัว มันต้องมีผ่าน NAT ผ่านอะไรแล้วมันจะคุยยังไง อ่ายังจำได้ไหมเขา control เครื่องที่อยู่ในโซน ดี เอ็ม ซี ได้แล้ว เครื่องที่อยู่ในโซน ดี เอ็ม ซี เนี่ยคุยได้ทั้งสองฝั่ง อย่างที่ผมได้บอกไว้ก่อน คุยได้ทั้งที่อยู่ในโซนของอินเทอร์เน็ต และก็ทั้งที่อยู่ในโซนของ internal เพราะฉะนั้นถ้าเขา control เครื่อง web app ได้แล้ว เอาเอาที่มันง่ายๆเลยนะ ผมก็สมมติว่าผมได้ shell ที่เครื่องเว็บเว็บเซิร์ฟเวอร์นะ ผมก็พิมพ์ ifconfig อ่ะดูว่ามี interface ขาไหนบ้างอะ interface ขา public interface ขา internal อ่ะมี interface ขา internal ไอ พี นี้ผมก็เอา nmap ไปลงที่เว็บเซิร์ฟเวอร์สแกนเลยขา internal มี ไอ พี อะไร on บ้าง nmap ก็จะรู้คร่าวๆว่า ไอ พี ต่างๆเนี่ยมันเป็น ไอ พี เปิดไว้ทำอะไร เป็น file server ก็เปิด เอฟ ที พี เป็น เอ ดี ก็เปิดพอร์ต เอ ดี หรือว่ามี Database Server ข้างในก็เปิดพอร์ตพวก Database Server ผมก็จะรู้คร่าวๆแล้วว่าไอตัว Network ภายในเนี่ยมันมี ไอ พี อะไรบ้าง เปิด Service อะไรบ้าง ถ้ามันมีช่องโหว่แฮกได้อีก หรือถ้ามันใช้ username password เดียวกันกับไอเว็บแอดมินคนเดียวกันดูแลเนี่ยใช้ username password เดียวกันเสร็จอีกนะ ไม่ต้องแฮกเลยก็เอา username password login ไป login file server เลย อันเนี้ยซ้ำนะว่าไม่ควรตั้ง password เดียวกัน อันเนี้ยคือภาพใหญ่ว่าเวลาเขาแฮกเข้ามาเนี่ยเขาเข้าถึง network ภายในยังไง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่า internal เนี่ยมันเป็นโซนที่ปลอดภัยนะอันเนี้ยก็คือผ่าน ดี เอ็ม ซี เห็นไหมเขาสแกนเข้ามาปุ๊บข้างในเนี่ยเห็นเลยโหช่องโหว่เต็มไปหมดเลยไม่มี security อะไรไม่เคย test ไม่เคยมีการ hardening อะไรเลยอันเนี้ยอันนี้จากประสบการณ์จริงเลย ถ้าผมเข้า internal ได้นะแฮกง่าย เพราะมันถูกมองข้ามอยู่แล้ว มันมีเซิร์ฟเวอร์ที่สำหรับ dev พวก switch router พวกนี้ default password กันแทบหมด เพราะฉะนั้นอันเนี้ยข้างนอกเนี่ยก็คือสำคัญกว่านั้นถูกต้องแล้วนะแต่ข้างในก็ต้องทำด้วย อันเนี้ยภาพใหญ่นะถ้าเราสงสัยเนี่ยเราก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวมีstaff ไปตอบนะหรือผมไปตอบ อันนี้คือภาพภาพใหญ่นะว่าแฮกเกอร์แฮกเข้ามาจากอินเทอร์เน็ตยึดเครื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์ยึดเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้ปุ๊บ Database Server ไปก่อนเลยเพราะ username password ของ Database Server ไม่ใช่ของ Database Server นะ ของที่จะ connect เข้าไปที่ตัว Database Service เนี่ยอยู่ในเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็ connect เข้ามา ถ้าใช้สิทธิ์ เอส เอ มันมีลูกเล่นอีกที่จะ add user สิทธิ์ admin และ control อย่าง full control ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นของ Windows นะ แต่นี่เป็นเรื่องของ System Hacking เราไม่ไม่แตะเยอะนะ ปึ๊บเข้าถึง file server จบไอไอสิ่งพวกเนี้ยจากเว็บเซิร์ฟเวอร์ไป file server internal เนี่ยเขาเรียกว่าการทำ pivot network นะ ซึ่งอันเนี้ยคอร์สเนี้ยเราไม่ได้โฟกัสที่ system hacking pivot network เนี่ยเราจะไม่เราจะพูดถึงแค่แค่ตอนนี้แล้วจบ เราโฟกัสแค่ว่าไอจากผู้โจมตีเนี่ยผ่านเน็ตเข้ามาผ่าน firewall เข้ามาที่ไอเว็บเนี่ยมันจะเอา backdoor หรือมันจะแฮกอะไรเว็บนี้ได้บ้างเราโฟกัสแค่แค่กรอบนี้กรอบเดียวในคอร์สนี้นะเราโฟกัสแค่ว่ามันมีเว็บอยู่ในโซน ดี เอ็ม ซี เนี่ยมันมีช่องโหว่ที่แฮกได้บ้างคอร์สนี้โฟกัสแค่เฉพาะจุดนี้